จากคราวที่แล้วเราได้ใช้ข้อมูลการทดลองไปเขียนกราฟ แล้วก็ วิเคราะห์จากกราฟเพื่อหาค่า k ของสปริงกัน ได้ผลอย่างที่เห็นในหน้านี้นะคะ ก็คือได้ k เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ นิวตันต่อเมตร โดยที่ถ้าจำกันได้คราวที่แล้วเราหาจากการหาความชันของกราฟก่อน แล้วก็ค่า k ก็คำนวณจากความชัน จากความชันของกราฟ โดยที่ k ก็จะมีค่าเป็นค่า g หารด้วยความชัน จากในรูปที่เห็นก็คือ เก้าจุดเจ็ดแปด คือค่า g ที่เราจะใช้ที่เราใช้ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ก็คือค่าความชันที่เราได้มาจากกราฟ ท้ายก็คำนวณออกได้ออกมาเป็นค่า k แบบนี้นะคะ ส่วนวันนี้ที่เราจะดูกันก็คือว่า ค่า k ที่ได้ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยแล้ว มันบวกลบสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันคง เป็นค่า เจ็ดจุดศูนย์ เป๊ะๆไม่ได้แน่ๆ เนื่องจากถ้าเราเหลือบไปดูที่หัวตารางจะเห็นว่าปริมาณที่เราวัดมาต่างๆแต่ต้นเนี่ย เช่นมวลเราใช้ตาชั่งมา มันก็มีค่าคลาดเคลื่อนให้เราทุกปริมาณก็บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หรือความยาวของสปริง หรือระยะยืดของสปริงเนี่ยที่เราได้ค่า x คอลัมน์สุดท้าย ก็มีค่าคลาดเคลื่อนเหมือนกัน ทุกตัวเป็นบวกลบ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร แล้วเรายังไม่เคยตระหนักถึงค่าพวกนี้เลยว่าแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อกับผลการทดลองที่ได้ นั้นวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อว่า k ที่เราจะได้เราเขียนบวกลบเท่าไหร่ดีนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าคราวที่แล้วหรือว่าในเนื้อหาของในเพจที่เราเคยให้ไว้เนี่ย เรามักจะใช้วิธีการวิเคราะห์ง่ายๆว่าค่าคลาดเคลื่อนของปริมาณใดก็ตามเนี่ย เราจะหาจากค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของค่านั้น อาจารย์ธเนศเขียนให้หน่อยแล้วกันนะคะ เช่นค่า k เนี่ย ถ้าเราจะหาค่าคลาดเคลื่อนของค่า k เราจะเรียกมันว่าเดลต้า k ตั้งชื่อว่าเดลต้า k นี่คือค่าคลาดเคลื่อนของ k นะคะ ปกติปริมาณอะไรก็ตามเนี่ยที่เราวัดได้ค่าคลาดเคลื่อนเรา มีวิธีวิเคราะห์แบบง่ายๆที่สุดก็คือเอาค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ลบด้วย ค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้หารด้วยสอง ก็จะเป็นค่าคลาดเคลื่อนของปริมาณนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องหาให้ได้ว่า k max กับ k min ของการทดลองนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ถึงจะเอามาหาเรื่องของค่า k ได้ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกว่า เอ๊ะ เราหา k มายังไงนะ ถ้าหา k มาจากกราฟก็คือเอา g หารด้วย slope ก็แปลว่า k max กับ k min เนี่ยก็น่าจะต้องหามาจากกราฟเหมือนกัน ก็คือเอา g หารด้วย slope แต่ว่ากราฟที่เราเคยพลอตกันคราวที่แล้วเนี่ย เป็นกราฟที่ลากเส้นตรงเส้นเดียว เป็นเส้นตรงที่เราคิดว่าดีที่สุด จากจุดข้อมูลที่เรียงกันอยู่ในกระดาษกราฟ ก็ได้ slope มาค่าเดียว เราก็ได้ค่า k ค่าเดียวที่เราก็อยากจะรายงานผลนั้นแล้ว แล้ว k max กับ k min จะหายังไง ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราใช้ slope ในการหาค่า k ก็แปลว่า k max กับ k min ก็ต้องหามาจาก slope ของเส้นตรงเหมือนกัน แต่คงไม่ใช่เส้นตรงนี้ที่เราเขียนขีดไปแล้ว เพราะนี่เป็นเส้นตรงที่ดีที่สุดแล้ว ทำยังไงต่อดีคะจัดขวัญโยนแล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเรานึกออกนะครับว่า ข้อมูลเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจุดก็จุดเดียวหรอกเพราะว่าค่า x ที่เราหามาแต่ละค่าเนี่ยนะครับ ก็มีค่าบวกลบด้วยครับ ย้อนกลับดูในตารางสักเล็กน้อยนะครับค่าเหตุ
กลับไปดูข้อมูลใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
เช่นจุดแรกในกราฟเมื่อกี้เนี่ยคือจุดที่ M มวลเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่ สิบห้าจุดหนึ่ง เป๊ะๆ แต่มันคือ สิบห้าจุดหนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หมายความว่าไงคะ
ก็แปลว่าค่า x เนี่ยมันถ้าตำแหน่งมวลแรกเนี่ยมวลมันเป็นตั้งแต่ สิบห้าจุดศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสอง ครับ
อืม
บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนั่นคือความหมายคือเราไม่แน่ใจว่ามวลเราเป็นเท่าไหร่กันแน่แต่ในช่วงนั้นนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างมวลเนี่ยมันมันก็คงไม่ใช่เป็นจุด
อืม
สิบห้าจุดหนึ่ง จุดเดียวแต่เป็นได้เป็นช่วง สิบห้าจุดศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสอง
อืม
หรือค่า x ที่สอดคล้องกันที่เราเขียนว่า สองจุดสอง นะครับจะเห็นว่ามีบวกลบ ศูนย์จุดสี่ มันก็แปลว่าตอนนั้นเนี่ยระยะยืดของสปริงจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ สองจุดสอง เป๊ะแต่เป็นน่าจะเป็นเป็น หนึ่งจุดแปด เซนถึง สองจุดหก เซนด้วยซ้ำไปครับเป็นช่วงของข้อมูลครับ
เป็นช่วงของข้อมูล เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำเสนอช่วงของข้อมูลลงไปในกราฟเนี่ย เราก็จะไม่ใช้จุดจุดเดียวในการบอก จุดที่เราเคยจุดคราวที่แล้วคือจุดที่ m เท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่ง กับ x เท่ากับ สองจุดสอง แต่คราวนี้ถ้าเราจะบอกเป็นช่วงเนี่ย
ใช่ครับ
วิธีการวาดรูปแสดงให้ดูในกราฟ ก็คือลากเป็นช่วงให้ดูในกราฟเลยค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ธเนศทำให้ดูนะคะ อย่างเช่นถ้าค่า x ซึ่งคราวนี้มันอยู่ในแกน y นะคะ สับสนเล็กน้อย อาจจะสับสนเล็กน้อย x เป็นปริมาณที่อยู่ในแกนตั้ง เมื่อกี้ สองจุดสอง เฉยๆ ไม่ใช่ แต่มันคือตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ไปถึง สองจุดหก วิธีการบอกก็คือวาดเป็นรูปช่วงในแนวดิ่งค่ะ ให้อาจารย์ธเนศลาก อืม ก็คือเป็นขีดบอกช่วง ส่วนจุดที่อยู่ตรงกลางก็คือเป็นค่ากลางของข้อมูลนั้น ซึ่งก็คือ สองจุดสอง
แต่เห็นไหมตอนนี้
นี้เป็นวิธีการบอก
ขีดแนวดิ่งเนี่ยก็คือบอกว่าอ๋อมันไม่ใช่ สองจุดสอง ตัวเดียวนะมันเป็นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งจุดแปด แล้วขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหก
อืม
ครับ
อืม
อ่าก็คือข้อมูลเราไม่ใช่จุดละเหมือนเหมือนเป็นเส้นแล้วก็เรามักจะเจอว่าเราจะชอบใช้ให้รู้ว่าปลายทางหรือต้นทางเป็นยังไงด้วยการขีดมีเครื่องหมายขีดขวางมันนะครับเป็นทำให้เป็นรูปตัว ไอ ครับ
ก็จะจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ผิด
ครับ
เวลาที่ทำขีดเป็นขวางเป็นรูปตัว ไอ เนี่ยมันเหมือนกับจะบอก ให้ค่อนข้างชัดเจนว่าขอบเขตของข้อมูลอยู่ในช่วงนี้นะ
เรามักจะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆครับ
เราก็เลยมักจะตั้งชื่อตัวนี้กันว่าเป็น error bar มันเหมือนเป็นบาร์เป็นแท่งอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนจุดอื่นๆก็จะมี error bar เช่นกันในแนวดิ่ง เพราะว่าทุกปริมาณที่เราวัดมามีค่าคลาดเคลื่อนทั้งสิ้น แล้วบังเอิญการทดลองนี้ง่ายนิดนึงตรงที่ค่าคลาดเคลื่อนของทุกจุดในแนวดิ่งเนี่ยมีขนาดเท่ากันคือบวกลบ ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นทุกจุดก็จะมี error bar ที่ยาวเท่ากันในแนวดิ่ง อาจารย์ธเนศก็จะวาดให้ครบทุกจุดนะคะ ทั้งห้าจุด
เล็กใส่ error bar นะครับ เล็กน้อยครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการนำเสนอข้อมูลในกราฟแบบที่บอกค่าคลาดเคลื่อนของแต่ละปริมาณกำกับลงไปด้วย ก็คือ error bar ในแกนดิ่ง แล้วแกนนอนพอจะวาดได้ไหมคะ กลับไปดูที่แกนนอนค่ามวลคือบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมใช่ไหม นี้สเกลที่อาจารย์ธเนศใช้เนี่ย มองไม่เห็นสเกลค่ะ
หนึ่งช่องเล็ก ครับหนึ่งช่องเล็กคือศูนย์จุดห้าครับ
อ๋อ ก็แปลว่ายิ่งวาดไม่ได้ใหญ่เลย เพราะว่า error เรา ศูนย์จุดหนึ่ง เอง
ก็ก็ค่อนข้างจะลำบากในการวาดเล็กน้อยครับ
อืม
อันนี้ก็คือลำ
ขนาดแค่จุดยังใหญ่กว่าเลยอ่ะ
คือลำบากที่มันวาดเล็กน้อยเราก็มักจะเอาไม่วาด
ไม่วาดก็
ไม่วาด เราเข้าใจว่าเราจะเก็บข้อมูลนี้ไว้มันมี
เลือกที่จะ
error นะขยับซ้ายขวาได้เล็กน้อยครับแต่มันเล็กมากจนกระทั่งการวาดไปจะทำให้ดูไม่เละครับ
อือฮึ
ไม่วาดครับ
ก็ไม่วาด ไม่มีประโยชน์ที่จะวาดนะคะ เราก็มันสรุปว่าข้อมูลเนี่ยจะมีค่าคลาดเคลื่อนในจากปริมาณแกนตั้งมากกว่า ก็คือ error bar แนวดิ่งเป็นตัวบอกขอบเขตของข้อมูลเราที่วาด error bar ไปแล้วมีประโยชน์ยังไง ก็ถ้าจำได้ตอนตั้งต้นเรากำลังจะหาว่า k max มีค่าเท่าไหร่หรือ k min มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็คุยกันว่าค่า k เราเนี่ยหาได้จากความชันของเส้นกราฟ คราวนี้พอจะนึกออกหรือยัง เช่น k max ค่า k เราคำนวณจาก g ส่วน slope ถูกไหม ถ้า k จะมีค่ามากที่สุด ก็แปลว่า slope ก็น่าจะเป็น slope ของเส้นตรงที่มีความชันน้อยที่สุด แปลว่าเราอยากได้เส้นตรงที่มีความชันที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ที่เกิดจากบริเวณข้อมูลเหล่านี้ วิธีการทำก็คือเราลากเส้นตรงขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งที่ทำให้เกิดความชันน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ ซึ่งยังเป็นเส้นตรงที่อยู่ในบริเวณข้อมูลที่เรามี เดี๋ยวให้อาจารย์ธเนศลองวาดให้ดูว่าเส้นตรงที่มีความชันน้อยที่สุดเส้นตรงนั้นหน้าตาเป็นยังไง
คร่าวๆนะครับ
เส้นสีเขียวนี่คือเส้นอะไรเส้นสีเขียวก็ยังเป็นเป็นเส้นที่เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ที่เรามีห้าจุดนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นที่แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เส้นที่ผิดด้วยเพราะว่าความที่แต่ละจุดเนี่ยมันเป็นช่วงข้อมูลใช่ไหมครับแต่ละจุดแต่ละข้อมูลเนี่ยมันเป็นมันมีตั้งแต่มีมันบิดไปมาได้มัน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 เป็นช่วงที่กว้างเส้นเราก็เลยเหมือนกับจะบิดได้เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ยังพอรับได้บ๊อบบ๊อบว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ข้อแตกต่างของเส้นนี้ก็คือเส้นนี้มีความชันที่น้อยกว่าเส้นสีเขียวครับ
อืม อืม แล้วก็อาจจะน้อยที่สุดเท่าที่เราจะขีดได้แล้ว งั้นก่อนที่จะไปอีกเส้นหนึ่งอาจารย์ธเนศหาก่อนเลยก็ได้ค่ะว่าเส้นสีเขียวเนี้ยมีค่าความชันเท่าไหร่ ซึ่งเราก็รู้ว่ามันมีความชันน้อยที่สุด เราก็จะตั้งชื่อมันว่า slope min วิธีการทำก็เหมือนเดิมจากคราวที่แล้ว คือเราเลือกจุดสองจุดบนเส้นขึ้นมานะคะ แล้วก็หาว่าความสูงของเส้นนี้มีค่าเท่าไหร่ ความกว้างของเส้นนี้มีค่าเท่าไหร่ จับหารกันก็ได้ค่า slope ออก เรียกว่า slope min นะคะ สีเขียว หลักการเหมือนเดิมนะคะ เวลาอ่านตัวเลขจากกระดาษกราฟ อ่านตัวเลขจุด ก็ดูสเกลกระดาษกราฟที่เราออกแบบมา ว่าอ่านได้ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ รวมทั้งเราไม่ควรอ่านได้ละเอียดมากเกินกว่าข้อมูลที่เราเคยบันทึกมาด้วย อันประเด็นนี้น่าจะคุยกันแล้วค่ะที่แล้ว
ได้ความชัน ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด ครับ
โอ้ใช่ เราต้องช่วยอาจารย์ธเนศกดเครื่องคิดเลขเนาะ
หาทีละขั้นนะครับ
จะเขียนกี่ตัวดีคะ เขียนเลขกี่ตัวดีคะ
เหมือนกับจะเขียนเลขได้สองตัวใช่ไหมครับ แต่ขออนุญาตเก็บเป็นสามตัวไว้ก่อนแล้วกัน จริงๆเนี่ยถ้าใช้สนใจแค่หลักนี้สำคัญอย่างเดียวเนี่ย
อืม
เราบอกข้างบนมีสองตัว ข้างล่างมีสามตัว ก็คงจะตอบว่าผลหารก็จะเป็นสอง สาม สองตัวไปด้วย
อืม
แต่นี่ขออนุญาตเก็บไว้สามตัวไว้ก่อนนะครับ
ขอหน่วยด้วยค่ะ เคยถามนักเรียนหลายครั้งนะ หลาย หลายระดับชั้นเลยว่า slope มีหน่วยไหม ไม่มีค่ะอาจารย์ เราก็บอก อืม เข้าใจว่าเด็กเข้าใจอย่างนั้น เนื่องจากว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาสอนกราฟสอนอะไรเนี่ย ยังไม่ได้แบบระลึกถึงปริมาณของสิ่งที่เอามาพลอตกราฟมากนะ เขาก็เลยยังไม่ได้สอนเรื่องหน่วย แต่ว่าวันนี้
ใช่
slope เรามีหน่วยแน่นอน เพราะว่าเราพลอตระหว่างสองปริมาณที่มีหน่วยทั้งคู่นะคะ ต่อไปเราต้องการ k อีกตัวใช่ไหม k minimum ก็ต้องหาอีกเส้นหนึ่งที่มีความชันมากที่สุดที่เป็นไปได้
เราก็ลากอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาครับ
ใช้สีอะไรดี สีน้ำเงิน ได้เรียบร้อยแล้ว วิธีการลากเห็นไหมคะว่าบังเอิญอันนี้เป็นข้อมูลที่วางตัวดีสวยงามแถม error bar ยาวเท่ากันหมดด้วย พอเราลากอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่ชันที่สุดเนี่ยมันจะลากประมาณจากขอบ error bar อันล่างสุดไปถึงขอบบนของ error bar จุดบนสุดอะไรเงี้ย อันนี้ค่อนข้างเป็นเป็นแบบที่ลากง่าย
วิธีการลากสำหรับคนที่เริ่มต้นก็นึกถึงเส้นสีแดงก่อนนะครับเรานึกเส้นเส้นสีแดงก่อนก็ได้ แล้วเราก็ใช้ตรงกลางของเส้นแดงเป็นจุดหมุน อันนี้คือสมัยก่อนที่ข้อมูลแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็พยายามบิดเส้นสีแดงทวนเข็มนาฬิกาครับ ปลายบนก็ยกสูงขึ้นปลายล่างกดให้ต่ำลง
อืม
กลายเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ตอน
แต่นี่ที่อาจารย์ขวัญพูดนี่เพิ่งเพิ่งพูดนี่คือสำหรับเฉพาะ error bar ยาวเท่ากันหมดเนาะ
แล้วเท่ากันหมด หรือยังไม่เท่ากันก็ได้ครับ แต่ข้อมูลเป็นหน้าตาที่มันเรียงกันเป็นแนวแบบ
อืม
ก็ก็มีหลายหลายแบบลองลากดู แต่เส้นที่เราทำสุดท้ายแล้วเนี่ย มันคือเส้นที่มีความชันที่มากที่สุด แล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตของ error bar ที่เรามีนะครับนะ
อืม
ก็ได้เป็น
ศูนย์จุดหนึ่งห้าหกถูกต้องค่ะ ก็เรียบร้อยงั้นเวลาได้ตัวเลขก็เช็คอีกทีนะคะว่ามันควรจะเป็นตัวเลขของ slope max จริงไหมโอเคมันมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด น่าจะใช่ ก็เวลาคำนวณอะไรเราได้คำตอบอะไรออกมานักเรียนควรจะทบทวนดูดีว่าคำตอบที่ได้มันมันน่าจะใช่ไหมอะไรเงี้ยหน่วยถูกไหมปริมาณโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเรียบร้อยแล้วได้เอาไปทำอะไรต่อก็ถ้าจำได้เราคุยกันไว้แล้วว่าเราหา slope ไปเพื่ออะไรเราหา slope ไปเพื่อจะหาค่า k นั่นเอง slope min เนี่ยก็จะให้ค่า k max Slope max ก็จะให้ค่า k min อันนี้อาจารย์อันนี้ลอกมาวางหน้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราหา k maximum ก่อนละกันค่ะ ค่า k หาจากค่า g หารด้วยค่า slope มัน k maximum ก็จะหาจาก g หารด้วย slope min ซึ่งเราใช้คราวที่แล้วเราใช้ g เป็น
เก้าจุด
เก้าจุดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ ก็จะได้ค่า k ออกมาเป็น เจ็ดจุดหกสี่ นะครับ
นี่เราแปลงหน่วยกันแล้วด้วยเนาะ แต่เราจะเขียน k ในหน่วยนิวตันต่อเมตรเลยนะคะ แม้ว่า slope ที่เราเขียนมาจะเป็นเซนติเมตร เป็นกรัมก็ตาม ก็ผู้ชมลองไปแปลงหน่วยเองได้นะคะ
K max เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดจุดหกสี่ ครับ เจ็ดจุดหกสี่
นิวตันต่อเมตร
ครับ
แล้วก็ K min จะเป็น G หารด้วย slope max
ใช่ คำตอบคือ หกจุด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ผม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงก็คือจะได้ delta K เท่ากับ K max ลบ K min ทั้งหมดหารด้วยสองนะครับ
ครับผม
ก็จะได้เท่ากับ
ศูนย์จุดหกเก้า ครับ
โอเค
อาจารย์ขวัญได้เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดหกแปด ครับ
ศูนย์จุดหกแปด K ที่ได้จากการทำการทดลอง เอ่อ จากการเขียนกราฟไว้แล้วเราเป็น เจ็ดจุดศูนย์ นิวตันต่อเมตร เราได้มาแล้วว่า error ของมันคือ ศูนย์จุดหกแปด แล้วก็มาเขียนเป็นค่าบวกลบกำกับได้เลยค่ะ นี้สวยงามไหมคะ ถ้านักเรียนทำแบบนี้มาส่งนะคะ ก็จะโดนหักคะแนนไปอีกหน่อยนึงค่ะ ก็คือจะเห็นว่าความละเอียดของปริมาณด้านหน้าคือ เจ็ดจุดศูนย์ กับความคลาดเคลื่อนด้านหลังเนี่ย ศูนย์จุดหกแปด เนี่ยมันไม่ มันไม่สอดคล้องกันสำหรับพวกอาจารย์เนี่ยจะเห็นทันที เราก็ตรวจได้ผิดทันที วิธีทำก็คือเราจะไม่เขียนค่าคลาดเคลื่อนที่มีเลขนัยสำคัญเยอะๆ ละเอียดละเอียดค่ะ มันไม่จำเป็น เพราะว่าความคลาดเคลื่อนของมันปรากฏที่ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งแล้ว ตำแหน่งที่สอง สาม สี่ ไม่มีประโยชน์เลยที่จะต้องเขียนค่ะ เราก็จะเขียนให้มีนัยสำคัญเหลือแค่ตัวเดียวก็คือ ศูนย์จุดหกแปด แล้วก็ปัดเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ก็เห็นว่าบรรทัดสีแดงเนี่ยสวยงามและ เขียนว่า เจ็ดจุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดเจ็ด นิวตันต่อเมตร ก็เป็นคำตอบที่ต้องรายงานผลตอนสุดท้ายค่ะ เรามีประเด็นหลายครั้งค่ะที่เราจะ ชอบคุยกันนะ ที่เราเคยคิดว่าจะคุยกันนะ
ประเด็นแรกที่แวบขึ้นมาทันทีตอนนี้ก็คือว่าเราเหมือนกับต้องทำเส้นกราฟทั้งหมดสามเส้น
อ๋อ
นะฮะถูกไหมครับ ก็
อืม
จะมีมีวิธีลัดบางที่ก็จะบอกว่าเขียนสองเส้นก็พอนะครับ แล้วก็
อืม
ใช้ว่าค่า k เท่ากับ k max บวก k min แล้วหารสองนี่คือ k ตรงกลาง
อ๋อ
แล้วส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบวิธีนี้เพราะผมคิดว่าเส้นที่ดีที่สุดหรือ k ที่เป็นตรงกลางเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไป k ขอบมากสุดกับน้อยสุดหารบวกกันหารสองเสมอไป แต่มันจะเป็นเป็นเส้นที่ดีที่สุดจริงๆจากข้อมูลที่เรามี
อืม
ครับ
อืม
ก็ก็คุณแนะนำให้ลากสามเส้นเนี่ยแหละครับ
เอ๊ะเคยจดไว้ที่ไหนนะ เอ่อ ว่าเราจะคุยเรื่องกราฟอะไรบ้าง
อ๋อแป๊บหนึ่งที่เมื่อครู่เนี่ยผมเคยได้ยินคนถามว่าเราจะเขียนแกนตั้งแกนนอนเป็นอะไรดีนะครับก็ ถ้าย้อนกลับไปดูที่กราฟที่มี error bar แล้วเนี่ยครับ ผมคิดว่ากราฟที่เราคุ้นเคยมากที่สุดคือกราฟที่ แกน error bar อยู่แกนตั้ง แบบนี้
อืม
แล้วก็แกนนอนน่ะ ค่อนข้างค่อนข้างค่าค่อนข้างจะแม่น ซึ่งเราพบว่าในแบบนี้การที่เราใช้เราใช้มวลเป็นตัวแปรต้นน่ะแล้วมวลมันวัดได้ค่อนข้างแม่นใช่ไหมครับ
อืม
error bar แกนนอนก็ไม่มีก็จะทำให้
อืม
เห็นกราฟได้ค่อนข้างจะดูเป็นธรรมชาตินิดนึงคือเหมือนกับตัวขีดอยู่แนวดิ่งซึ่งเราคุ้นเคยมากกว่าครับนี่คือ
อืม
วิธีการที่เราเลือกนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราสังเกตกราฟนี้ เราเห็นอย่างหนึ่งว่าแกนนอนเนี่ยค่อนข้างจะมีระยะที่สม่ำเสมออาจจะไม่เป๊ะว่าเป็นสิบห้า สิบห้ากรัมหรือเท่าไหร่นะครับแต่มันก็จะมีระยะที่ค่อนข้างสม่ำเสมอถ้าเราลงกราฟผิดก็จะจะรู้ตัวว่าลงกราฟผิด
อืม มีคำถามอะไรจากใครไหมคะ
จริงคราวที่แล้วมีประเด็นหนึ่งที่มีคนถามก็คือในเมื่อตามทฤษฎี กราฟมันควรจะตัด ที่จุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับ
อืม
แล้วทำไม เราไม่พยายามลากให้มันผ่านจุด ศูนย์ศูนย์
เราเราตอบเอ้ยไม่ลากผ่านจุดศูนย์ศูนย์ได้อีกประเด็นนะ สมมติว่าการทดลองเนี้ยเราไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มที่มวล สิบกว่ากรัมอะไรเงี้ย แต่เราไปกระโดดที่ อะไรดีอะหกสิบกรัมอะไรก็ได้ แล้วก็ทำไปถึงประมาณสักร้อยยี่สิบกรัมอะไรเงี้ย เวลาเขียนกราฟแบบนั้นเนี่ย ข้อมูลมันไม่ได้เริ่มที่ใกล้แถวๆใกล้ๆศูนย์ใช่ป่ะ มันอาจจะไปเริ่มที่แถว
ก็คือจุดมันก็อาจจะประมาณอยู่แถวๆนี้
ๆเออลองดูใช่
ท่านจะลองวาดให้ดูใช่ไหมครับ
อันนี้มั่วๆดูนะ สมมติข้อมูลเราเก็บได้กลายเป็นข้อมูลหมู่สีแดงแบบเนี้ยแล้วไม่ใช่หมู่สีน้ำเงินละ แล้ว มันก็ไปเรียงกันอยู่กระจุกหนึ่งอันนี้จริงๆเป็นกราฟที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำแบบนี้ <laughs> คือไม่ควรไม่ควรมาวาดบนสเกลเดิมแบบเนี้ย ถ้าถ้าจะทำให้ดีกว่านี้ ไปวาดใหม่แล้วใช้สเกลใหม่ ก็คือกระดาษกราฟเราแทนที่จะเริ่มที่จุดศูนย์ศูนย์เราก็แกนนอนนะคะ เราก็อาจจะเริ่มที่แถวประมาณห้าสิบหกสิบเลย ก็คือย่นกราฟไป
ครับ
คือ
เป็นแบบเนี้ย หรือจะไม่ย่นก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้
ครับ
แบบเนี้ยแล้วข้อมูลระหว่างศูนย์ถึงหกสิบเลยเนี่ยมันไม่มีเลยอะถ้าเราจะลากเนี่ย มันจะกลายเป็นยังไงคะอาจารย์ธเนศสมมติว่าตั้งใจลากจากจุดศูนย์ศูนย์ขึ้นไปหาหมู่ข้อมูลจุดสีแดง
มันก็จะประมาณนี้
มันจะประมาณนี้แล้ว ซึ่งมันอาจจะผิดไปมากเลยนะ กับความชันจริง ๆ ที่มันควรจะได้จากจุดข้อมูลที่เราเก็บมา อาจจะคนคนละเส้นแบบคนละเส้นกันแน่นอนอะ
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นมันจะทำให้เราคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าที่มันควรจะเป็นด้วย เหมือนกับว่าเราใช้จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุดข้อมูลแต่ว่าเราไม่ได้วัดมาจริงๆเลย เพราะนั้นมันก็จะทำให้ค่าคลาดเคลื่อนทั้งหมดเลยวันนี้มันก็เพี้ยนไปหมด
ถ้าสมมติว่าตอนที่เราไม่สมมติว่ามีคนบอกว่าอ๋อเราไม่เติมมวลก็คือมวลเป็นศูนย์ระยะยืดก็เป็นศูนย์กรัมด้วยไอ้ศูนย์เซนติเมตรด้วยก็แปลว่ามีข้อมูลจุดศูนย์ศูนย์อยู่ในในข้อมูลของเขาด้วยสมมติมีข้อมูลจุดศูนย์ศูนย์ การที่มีข้อมูลจุดศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องลากผ่านจุดศูนย์ศูนย์อยู่ดีเพราะว่า จุดศูนย์ศูนย์ก็เป็นข้อมูลหนึ่งหนึ่งข้อมูลในห้าหกข้อมูลที่เรามี เราไม่สามารถตั้งใจลากผ่านข้อมูลในข้อมูลข้อมูลหนึ่งได้อีกเหมือนเดิมครับ
อ๋อ นึกออกแล้ว ประเด็นที่ค้างไว้คราวที่แล้วคือ อาจารย์พวกอาจารย์ทำไมยังต้อง นั่งเขียนกราฟด้วยมือกันอยู่อีกในเมื่อสมัยนี้มีแอปพลิเคชัน มีซอฟต์แวร์ มี ภาษานู่นนี่นั่นให้พอดกราฟให้อาจารย์ได้ทันที ซึ่งจริงๆ อาจารย์ พวกเราก็ทำกันเป็นเนาะ แต่เราก็ยังมานั่งสอนเด็กให้เขียนกราฟด้วยมืออยู่เนี่ยทำไม ไม่กระโดดไปให้เด็กใช้แอปพลิเคชันเลย เอาอัดข้อมูลลงไปใน Excel แล้วแป๊บเดียวก็สั่งให้มันพอดได้แล้ว ขีด trend line ให้เราบอกค่า slope ได้ชัดเจนทันทีด้วยอะไรเงี้ย เด็กเด็กเรานั่นแหละ suffer มากเลยจากการที่เราบังคับให้เขาทำแบบนั้น ประมาณแต่เราก็ให้ทำประมาณสัก หนึ่งถึงสองเทอมเท่านั้นที่เหลือก็อยากจะใช้โปรแกรมอะไรพอดก็เชิญทำมาแต่ แต่ตอนเชิญทำมาเนี่ยแล้วเอามาส่งเนี่ย ก็จะดูนะคะว่ากราฟออกมาเนี่ยมันมีความหมายไหมมันมันดูรู้เรื่องไหม แล้วเขียนค่าสุดท้ายค่า k เนี่ยเขียนเลขออกมากี่ตัวค่า slope เวลาไปลอกมาจากในโปรแกรม Excel หรืออะไรก็ตามเนี่ยไปลอกมาเลขนี้สำคัญเขียนมากี่ตัว ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้เรียนพื้นฐานง่าย ๆ แบบนี้มาก่อนเนี่ย อาจจะไม่ได้เข้าใจว่าสุดท้ายจะรายงานผลด้วยตัวเลขกี่ตัวดี หรือจะแบบ จะสั่งให้โปรแกรมนั้นมันพลอตกราฟอยู่ในช่วงสเกลเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะใส่ใน report ได้สวยงามเหมาะสมดีอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยคิดว่าอันนี้ถามเองตอบเองเลยนะเราก็เลยคิดว่า ฝึกให้เขาเขียนด้วยกระดาษลงมือก่อนเนี่ย มัน จะทำให้เข้าใจความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับทักษะการเขียนกราฟได้ดีก่อน ก่อนที่จะไปสั่งให้ machine มันทำให้เรา เราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังจะทำอะไร
ก็ก็อย่างอย่างที่บอกก็คือ ในโปรแกรมมันให้เราทุกอย่างครับมันก็คือแบบให้ตัวเลข สิบตำแหน่งยี่สิบตำแหน่งแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะเอาตัวเลขไปทำไงเราก็ลอกมาหมด ทุกตัวซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับกดเครื่องคิดเลขครับกดเครื่องคิดเลขเวลากด
อืม
n กดเท่ากับมามันก็ให้ทศนิยมมาสิบตำแหน่งยี่สิบตำแหน่ง มาถามว่าเราจะเอามาหมดไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ เราก็ต้องดูว่า
ใช่ค่ะจะใช้
เราจะใช้เลขนี้สำคัญกี่ตัวมาจากไหนอะไรยังไง
ก็มีคนช่วยตอบเราเนาะพี่มนรัตน์น่ารักมากบอกจริงๆใช้โปรแกรมก็ต้องใช้ให้เป็นใช่ เห็นส่วนใหญ่ชอบกด fix zero กันทั้งๆที่ไม่ต้องนั่นน่ะสิเห็นไหมมันต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนเนาะว่าจะทำอะไรไปเพื่ออะไร
สมมติทำแบบนี้อยากได้ค่า k ประมาณเท่านี้
<laughs>
เออเราก็จะดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด fix zero แล้วมันทำให้ค่า ตรงกับที่เราอยากได้มากกว่าไหม ถ้าเกิดตรงกว่าก็ fix zero
อืม
โดยที่ไม่เข้าใจว่าที่ทำไปมันถูกหรือไม่ถูก
ก็อดทนนิดนึงกับการเรียนแบบโบราณแต่เราจะได้พื้นฐานที่ถูกต้องติดตัวไปว่าทำไมในอนาคตเราถึงจะเลือกใช้กราฟแบบนี้ ในอนาคตทำไมเราถึงจะใช้โปรแกรมแบบนี้จะสั่งให้มันทำอะไรเราจะเข้าใจหมดแต่ที่สำคัญอีกอย่างคือตอนนี้ พื้นฐานที่เรากำลังทำทำอยู่บนพื้นฐานที่ว่า เรารู้ว่าสมการทางฟิสิกส์ สูตรทางฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมีคนคิดมาให้เราแล้วสิ่งที่เราทำคือแค่ทำซ้ำแล้วดูว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมทำเพื่อทำเพื่อฝึกตัวเองว่าเขียนกราฟเป็นหรือเปล่าคำนวณเป็นหรือเปล่าเขียนเขียนตัวเลขแบบ make sense ไหมรู้เรื่องไหม แต่ในอนาคตเวลาที่เราเรียนสูงขึ้นเราอาจจะไปทำการทดลองอะไรเองที่คนอื่นเขายังไม่เคยรู้จัก หรือไปสืบค้นอะไรที่ ยังไม่เคยมีใครทำการทดลองมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ระหว่างสองปริมาณที่เราไม่รู้ว่ามันเป็น เชิงเส้นแบบนี้ไหมตอนนั้นน่ะเรายิ่งไม่ควรจะต้องลากเส้นกราฟจากจุดศูนย์ศูนย์เลยอ่ะหรือ เราเขียนระหว่างสองปริมาณแล้วมันไม่ได้เส้นตรงแล้วเราจะทำยังไงต่อกับมัน อย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตด้วย